สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ
เจาะลึก Witchoar ค่ะ
เรื่อง
อยากรู้ว่าแมทคิดยังไงกับโซอี้ เหมือนเราเคยถามไปบ้างไหม
ไม่รู้
อ่ะตอบอีกรอบแล้วกันอ่ะอยากรู้ว่าแมทคิดยังไงแมทธิวฮอปกินคิดยังไงกับโซอี้แซมสัน
ก็เรียกไงยายตัวแสบยังไงเรียกยายตัวแสบเลย คือสำหรับแมทธิวอะโซอี้ก็อยู่ในสถานะเดียวกับแมทธิวนะคือ
แมทธิวนี่อายุมากกว่าโซอี้เยอะไหม
มาก
ก็คือสมมติเป็นเป็นปู่ได้เลยไหม
แมทธิวอายุเท่า แมทธิวอายุเท่าครูซ
แมทธิวอายุเท่าครูด
เออ
ก็คือ
ห่างเป็นร้อยปีอะ
ก็หาเป็นร้อยปีก็คือเป็นพี่ชายได้อะ
เป็นพี่ชายแล้วก็เป็นแต่แมทธิวแมทธิวก็รู้สึกหมั่นไส้พี่ชายตระกูลซิมสันที่แบบ
พี่ว่าแมทแมทธิวอ่ะกับโซอี้แม่งนิสัยเหมือนกันเอาแต่ใจตัวเอง
ใช่ใช่เป็นแบบเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเป็นคนที่เกิดมาก็คือพร้อมทุกอย่างมีคนรักมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แมทธิวก็จะดูแบบ dark กว่าโซอี้นิดนึงตรงที่ว่าแมทธิวมันไม่มีใครไงเพราะว่ามันเป็นพี่ใช่ไหมแต่ขณะที่โซอี้เป็นน้องเล็กไง
เออ อ๋อ
เออมันก็จะมีความแบบแมทธิวก็จะมีความแบบแบบ หมั่นไส้พี่พี่ชายของโซอี้เล็กๆเดิมทีก็ไม่ถูกกับครูซอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เออก็นั่นแหละก็พอพอก็ถ้าถามว่าแมทธิวเคียกับโซอี้คือเป็นเป็นเด็กน้อยตัวแสบที่แบบว่า แบบ เด็กน้อยอ่ะบอกว่า
ให้ดีก็ไม่ควรยุ่งด้วยอยู่ห่างๆเถอะ
เออไม่อยู่ห่างๆเหอะแต่ว่าไอ้โซอี้มันก็ มันก็เพอมันก็แต่มันก็หลีกเลี่ยงยากเพราะว่าโซอี้มันก็เป็นทายาทตระกูลดังตัวเองก็เป็นคืออยู่ในฐานะ the same state อ่ะคืออยู่ในเดียวฐานะเดียวกันอ่ะประมาณนั้นก็มีความเห็นใจกันอยู่บ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมคือแมทธิวออกออกจะหมั่นไส้พี่ชายโซอี้มากกว่าก็เลยลามไปไม่ชอบหน้าน้องสาวไปด้วย
อืม อ๋อโอเค
เออประมาณนั้นประมาณนั้นโอเค
ก็คือจะมีคำถามที่ต่อจากเมื่อกี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงว่า
อ่า
ถามว่าเจสกอตแล้วเจสกอตล่ะครับคิดยังไงกับโซอี้
โอ้เจย์ สก็อตนี่ชัดเจนมากคือมองโซอี้เป็นไอดอลนะเป็นไอดอลเป็นไอดอลเป็นไอดอลของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกคือลักษณะนิสัยของเจสกอตคนเนี้ยคนคนที่หลังจากตื่นมาเนี่ยเขามีความเฉยและมีความแบบ
ไอดอล
มีความแบบไม่สนโลกอ่ะเออแบบว่าให้ชีวิตให้ใช้ชีวิตแบบดำเนินไปไปตามแบบลมหายใจอ่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ก็จัดการสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนประเภทนี้ก็จะมีความรู้สึกแบบตกตะลึงในความมี passion ของโซอี้อย่างรุนแรงว่าโอ้ยทำไมคนที่ถึงมีความตั้งใจขนาดนี้มีเจตจำนงที่โอ้โหชัดเจนมากขนาดนี้ชื่นชมมากไอดอลอะไรเงี้ยว่าโอ้ฉันเราอยากจะเป็นอย่างนี้มั่งจังเลยแต่ก็เหนื่อยเกินไปอะไรอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่โซอี้ต้องการอ่ะมันก็เป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบ
passion ชื่นชมไอดอล
เสียดสีนิดนึงเนาะว่าสิ่งทุกอย่างสิ่งสิ่งที่โซอี้ต้องการอ่ะเจได้หมดเลยแต่ขณะที่เจได้หมดแล้วเจก็รู้สึกว่าโอเคเงี้ยเงี้ยไม่ไม่มีอะไรที่มีความต้องการแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนโซอี้ที่โซอี้แบบกระเสือกกระสนดิ้นรนยังมีความต้องการอยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นลักษณะของโลกเนาะคนเราอะเนาะมันคนผมยาวก็ชอบผมสั้นคนผมสั้นก็ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
ได้ไปหมดแล้ว ยังมีความต้องการอยู่ คนผมหยิกก็อยากผมตรงคนผมตรงก็ไปดัดให้หยิก
เออก็อยากเออไม่ได้ให้หยิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความไม่พอดีกันของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
มุมมองของเจก็คือเป็นเหมือนว่าโซอี้เนี่ยเป็นไอดอลโอ้โหแบบมีทำบกผู้เชียร์นะมีแบบเป็นติ่งนะเป็นติ่งโซอี้อย่างงี้เออแต่แต่ถ้าถามว่าในมุมมองนึงชอบในลักษณะของชายหญิงหรือเปล่าก็ ยังไม่ใช่ค่ะ เป็นลักษณะเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็มีคนถามสองอย่างเลย ก็ตอบสองอย่างแล้วนะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะ อันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะ ต้องกด Follow นะคะ หรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะ ก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะ อันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกัน ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะ สุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะ พี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะ ซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะ ชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะ ทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลย เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยบางช่องทางมีการลดการเข้าถึง ทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็อาจจะพลาดโอกาส อย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ